จะพาทุกคนมาดูอะไรค่ะ โอ้ย กลัวก็กลัวนะ ดีนะมันไม่ฉกมันไม่กัดเอาค่ะ สีเขียวเหมือนเหมือนใบไม้เหมือนต้นไม้เลยเนี่ย จ้องกันอยู่ตั้งนาน แล้วพอทีเนี้ยวันนั้นน่ะลงไปแล้ว นั่นค่ะนั่นค่ะ งูค่ะงูอะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคนเห็นไหม นั่นค่ะ เลื้อยไปแล้ว เขาน่ะจ้องเราแต่เราไม่เห็นค่ะตอนแรกอะ พอเราเห็นก็ต่างคนต่างตกใจ เขาก็ถอยหลบไปอยู่ตรงนี้ค่ะ อีกหมาคนเดียวอยู่นะเนี่ย มัวแต่ดูต้นไม้ต้นไร่ต้นอะไรอยู่ค่ะ เนี่ยดูต้นชะอมอยู่เนี่ยว่าจะเด็ดใบทิ้งดีไหมนะ กำลังดูอันนี้ค่ะเนี่ยขาวๆอันนี้มันคืออะไร งูมันก็อยู่บนต้นไม้เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นงูมีพิษเนี่ย กัดตัวเท่านี้ก็มองเท่งได้ค่ะ ไปแล้ว ก็เลยแบบว่าแบบว่า บอกเขาบอกว่าทางใครทางมันอะไรเงี้ย นั่นแหละ พอหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเขาก็เลย เลื้อยไปนู่นแล้วค่ะ นี่เพิ่งตัดหญ้าไปนะเนี่ย เราก็ไปบุกป่าฝ่าดงตรงที่รกๆมานะเนี่ย แล้วมาเจองู แล้วมาเจอตรงเนี้ยทั้งที่มันไม่ได้รกมากเนี่ย ร้อนก็ร้อน เผชิญหน้ารู้สึกว่าจะเจองูบ่อยซะเหลือเกินค่ะ อากาศร้อนๆลงเล่นน้ำหน่อยก็ดีเนาะ แต่คงไม่ลงค่ะเพราะว่ามันลึก น้ำเต็มบ่อน้ำเต็มสระเลย เดี๋ยวมาแบบว่ามีเพื่อนมาก่อน เดี๋ยวค่อย ลงไปเล่นน้ำลงไปว่ายน้ำซะหน่อย ยังว่ายน้ำได้ไหมสงสัยต้อง มีชูชีพค่ะ นี่ก็ มองเท่งไปแล้วค่ะปีนี้มันร้อนมาก ต้นมะพร้าวค่ะ สองต้น ไม่รอดค่ะ เอามาลงปีแรกนี้นะ รอด รอดฤดูร้อนมาได้นะคะ แต่พอปีที่สอง ไม่รอดค่ะ ยังไงก็คงจะไม่ฟื้นนะเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อย เอามาปลูกใหม่ก็แล้วกัน ชีวิตก็ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มาแต่นา มาแต่สวนค่ะ ก็จะพาดู พาชมธรรมชาติค่ะ ตอนนี้เราเริ่มจะระแวงแล้วค่ะ โอ้เจองูอีกแล้วโอ้ยดูดิดูดิ มันคนละตัวใช่ไหมหรือมันตัวเดียวกันเนี่ยว่าจะเอาฟืนตรงนี้นะเนี่ย แล้วเราจะทำยังไงคะอุ้ยขนลุกเลยอะ พักนี้ก็เจองูบ่อยซะเหลือเกิน เนี่ยมันเข้าไปในกองฟืนแล้วอะ ยังไงดีคะ ว่าจะเก็บฟืนนะ เพราะพรุ่งนี้จะห่อขนมแล้ว ลุย แล้วตรง กองฟืนนี่ก็ไม่ได้ ไม่ได้ตัดหญ้าด้วย มันเข้าไปในกองฟืนแล้วอ่ะ ขนลุกเลยเนี่ย ขนลุกทั้งตัวเลย เจองูอีกแล้วทำไงดีอ่ะ ทำไงดีคะ เราจะไม่โดนงูกัดเหรือคะเนี่ย โดนงูกัดม่องเท่งไปเนี่ยโอ้โห มีคนกรวดน้ำให้เยอะเลยทีเดียว เนี่ยมันก็รกอ่ะ แล้วเราจะได้ฟืนไหมคะวันนี้ สงสัยต้องไปเอากองโน้นดีกว่าค่ะนู่น กองโน้นดีกว่า มันไม่รกเท่ากองนี้ นั่นน่ะเอาไม้ยางก็ได้ เอาไปเป็นเชื้อไฟค่ะฟืนก็มีอยู่ หญ้ามันขึ้นรกมากเลย เราเพิ่งจะตัดไป กด เหลือแต่น่าจะเหลือแต่มุมนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราต้องเก็บฟืน แต่มัน รู้สึกมันยัง มันระแวงยังไงก็ไม่รู้นะ ระแวงงูนี่แหละค่ะ อยู่บ้านก็เจอ มานาก็เจอ วันนี้รู้สึกจะสองตัวนะ ดูมันตัวเดียวกันก็ไม่รู้ค่ะตัวขนาดเท่าๆกันเลยอ่ะ โอ้ย เราลืมเลย เดี๋ยวมันเข้ากระเป๋าเราทำไงเนี่ย เดี๋ยวเราเอากระเป๋าของเราดีกว่าค่ะ กลัวมันมาซุกอยู่ตรงนี้ เจอสองครั้งติดแล้วแบบ มันบอกไม่ถูกกันทุกคนน่าจะเข้าใจความรู้สึกตูนนะคะ ดูข้าวปีนี้ มันไม่ค่อยสวยนะ ปีนี้ข้าวทุ่งไหนก็ไม่ค่อยจะสวยเลย ตอนนี้กี่โมงแล้วเนาะ วันนี้ก็แดดร่มลมตก ก็เหมือนฝนจะตกแต่มันก็ไม่ตก นะ บ่ายสามโมงพอดีค่ะ เรายังไม่ได้ฟืนเลย แล้วจะยังไงดี กลัวงู ชมทุ่งไปก่อนนะคะ ข้าวไม่สวยค่ะปีนี้ ซ่อมก็ต้องหลายครั้ง ซ่อมตั้งหลายครั้งก็ไม่เสร็จนะ อะไรอยู่บนต้นไม้ใครเห็นไหมคะนั่น มันคืออะไรคะ มันเหมือนคนเลยนะ เหมือนคนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้เลย เห็นไหม ดำๆอ่ะ เดี๋ยว ซูมดูสิ เห็นไหมคะ ใส่แว่นเราก็ไม่เห็น นู่นน่ะ มันเป็นคนหรือมันเป็นอะไรคะ น่าจะไม่ใช่คน คนอะไรมีครึ่งตัว มาคนเดียว จินตนาการเลิศล้ำซะเหลือเกิน ไม่ใช่หรอก คิดมากไปได้เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยว จะขอตัว เก็บฟืนก่อน ใบตองก็ยังไม่ได้เก็บเลย ตากแดดไว้อยู่ เดี๋ยวเราต้อง เอา ฟืนนะ เป็นเชื้อไฟ เนี่ย กิ่งแห้งๆมันเนี่ยค่ะ เป็นเชื้อไฟอย่างดีเลย จริงว่าอยากได้กองนั้นนะ แต่งูเข้าไปแล้วอะ ไม่ไหวค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ เอ่อ แวะเข้ามารับชมมาให้กำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ